สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมค่ะ บี โอ เจ คงดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ชี้ปัจจัยเพื่อพิจารณาขึ้นดอกเบี้ยครั้งต่อไป สอง ประการ ได้แก่ การเจรจาค่าจ้างปีหน้า และนโยบายคุณทรัมป์ บี โอ เจ ต้องประคับประคองเศรษฐกิจและบรรยากาศตลาด เพื่อให้บรรดาบริษัทญี่ปุ่นมั่นใจเพียงพอที่จะขึ้นค่าจ้างในเดือนมีนาคม ดังนั้นนโยบายการเงินก็คงดำเนินไปแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย ไม่หักดิบตลาดหุ้นค่ะ Fund to Do ปรับพอร์ต สับเปลี่ยนออก เค ที เอส ที Plus สับเปลี่ยนเข้า เค ที เจ พี Fund ค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ Set Index ปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าสาม จุด ลบ หนึ่งจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบ ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับตัวลงตามตลาดหุ้นทั่วโลก จากเฟดส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยเหลือ สอง ครั้งในปีหน้า และกนง.ไม่ได้ลดดอกเบี้ย ส่วนทางฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบสี่บาทห้าสิบหก สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทปิดวันอ่อนค่าเกือบที่สุดในภูมิภาค ซึ่งการอ่อนค่าดังกล่าวเป็นผลหลังจากเฟดส่งสัญญาณชะลอการปรับลดดอกเบี้ยลงในปีหน้า ส่วนในฝั่งของเอเชีย นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลดลงค่ะ โดยบรรยากาศการซื้อขายได้รับผลกระทบจากการร่วงลงอย่างหนักของตลาดหุ้นนิวยอร์ก หลังจากเฟดส่งสัญญาณชะลอการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีหน้า นิกเกอิปิดไปที่ สามหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบสามจุดห้าแปด จุด ลบ ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบ โดยปรับตัวลงตามทิศทางตลาดหุ้นเอเชียที่ร่วงลงเป็นส่วนใหญ่ หลังจากเฟดส่งสัญญาณชะลอการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีหน้า เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบจุดศูนย์สาม จุด ลบ ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดนิวยอร์กปิดบวกเล็กน้อยในวันพฤหัส โดยดัชนีปรับตัวในกรอบแคบหลังจากที่ทรุดตัวลงกว่า หนึ่งพัน จุดในวันพุธ อันเนื่องมาจากการที่เฟดส่งสัญญาณชะลอการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีหน้า และยังได้ปรับเพิ่มคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อทั้งในปีนี้และปีหน้า ดาวโจนส์ปิดที่ สี่หมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบสองจุดสองสี่ จุด บวก ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ ห้าพันแปดร้อยหกสิบเจ็ดจุดศูนย์แปด จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสองจุดเจ็ดเจ็ด จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลบในวันพฤหัส โดยลดลงวันเดียวมากที่สุดนับตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายน เนื่องจากนักลงทุนหลีกเลี่ยงสินทรัพย์เสี่ยง หลังจากเฟดส่งสัญญาณว่าจะชะลอการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีหน้า ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบสี่จุดสามเจ็ด จุด ลบ หนึ่งจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบเก้าจุดแปดหก จุด ลบ หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ แปดพันหนึ่งร้อยห้าจุดสามสอง จุด ลบ หนึ่งจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ หลังสหรัฐเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจและแรงงานที่แข็งแกร่ง ซึ่งอาจเป็นปัจจัยสนับสนุนให้เฟดชะลอการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ส่วนทางฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบเวสเท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพฤหัสลงไป ศูนย์ จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกสิบเก้าดอลลาร์เก้าสิบเอ็ดเซนต์ต่อบาร์เรล หลังจากเฟดและ บี โอ อี ส่งสัญญาณชะลอการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ซึ่งทำให้นักลงทุนกังวลว่าอาจจะส่งผลให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจ และความต้องการใช้น้ำมันอ่อนแอลงในปีหน้า ส่วนในฝั่งของเบรนท์ค่ะ ลบไป ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบสองดอลลาร์แปดสิบแปดเซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันพฤหัส หลังเฟดส่งสัญญาณชะลอการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีหน้า นอกจากนี้ค่ะ ข้อมูลล่าสุดยังบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐมีความแข็งแกร่ง และอาจเป็นปัจจัยสนับสนุนให้เฟดชะลอการปรับลดอัตราดอกเบี้ย สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์ลบ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สองพันหกร้อยแปดดอลลาร์สิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ